ทุกคนเรามาสัมภาษณ์แม่กับน้าถึกของเรานะคะ ก็คือลดน้ำหนักไปได้คนละ10กว่ากิโล10กว่าเลยเนาะแม่เนาะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ2เดือน ไม่ได้ขายของนะ ไม่มีขายของไม่ขายอาหารเสริมไม่ขายอะไรเลย แค่จะมาบอกว่าวิธีการปรับไลฟ์สไตล์ต่างๆ เพราะว่าคือถ้าที่เปลี่ยนได้อะให้เห็นหน้ากันสองคนก่อนที่เปลี่ยนได้เพราะว่าเกิดจากการไปตรวจพบโรคจ้า <laughs> นี่คือแบบไม่ใช่คือก่อนหน้านี้เราอะแบบมาถึงบ้านก็จะบ่นกับแม่ตลอดใช่ไหมแม่เมื่อไหร่จะลดแม่อย่ากินของเค็มแม่อย่ากินของหวานถึกอย่ากินแล้วคือบ้านเราอะนะถึกจริงๆนะถึกกับเขาเป็นคนสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วเนาะแบบไม่ได้ตรวจไม่ได้เจออะไรเลยเนาะ
ใช่
วันนั้นที่ไปหาหมอหมอ
ไปขอใบรับรองแพทย์
แล้วหมอก็เลยจับตรวจเพราะว่าตัวใหญ่แต่จริงๆอะไม่มีอาการอะไรนะทุกคนแต่ทีเนี้ยพอตรวจมาเจออะไรบ้างนะน้ำตาลในเลือดสูงไขมันแล้วก็ความดันมันจะตามกันมาเนาะถ้าสมมติไขมันในเลือดสูงปุ๊บอะนะคะทุกคนแล้วมีไขมันปุ๊บอะความดันมันจะตามมาแน่นอนแล้วก็มีน้ำตาลในเลือดสูงคุณหมอก็จ่ายยามาเนาะแต่ว่าเราก็เลยปรับนะคะคืออันนี้ก็ถ้าใครอยาก
อืม ตัวใหญ่มีพุง ความดัน
follow ตามคุณหมอก็ follow ได้แต่ว่าคือเราอะเรียนมาเราก็ถือว่าเราเชี่ยวชาญเนาะเราก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งกินกินเฉพาะเป็นบางแม่น่าถึงได้กินยาอะไรบ้าง
เขาให้มาหมดแหละ 3 อย่างเลย แต่ไม่
ไม่ได้กิน
อ๋อแต่
ได้กินเลย
อะไรเลย
ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ให้กินนะทุกคนคือเราให้ปรับพฤติกรรมก่อนปรับการกินอาหารปกติก่อนแล้วก็ออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวเราจะถามว่าแม่ใช้วิธีการยังไงบ้างเนาะแล้วก็ ส่วนยาเนี่ยถ้าใครที่ปรึกษาคุณหมอก็ควรใช้ตามคุณหมอแล้วก็ปรึกษาคุณหมอไปด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่ามาหยุดยานู่นนี่นั่นนะอาจจะไม่ดีนะคะแต่
อืม อืม
เราเรียนมาเราก็จะพอรู้ตัวยาว่าไหนกินได้ไม่กินได้เนาะก็ของแม่ลดกิโลนะจากปกติ
11 โล
จากตอนแรก
94 ตอนนี้เหลือ 83
83 11โลของนันถึก
115เหลือ100 โล
โอ้โห
ลด15 กิโล
15 กิโลทุกคนประมาณเท่าไหร่นะตั้งแต่เดือนตุลาใช่ไหมแม่
ประมาณเดือนตุลา
ตุลาต้นเดือนตุลา
ตุลาแล้วตอนนั้นหนูโทรบอกแม่ว่าเดี๋ยวนะปกติแม่ทำยังไงบ้างหนูอยากถามเพราะว่าถ้าอย่างเช่นของหนูก็จะแบบกินอาหารสุขภาพดีแบบตามที่หนูเช็คอินเนาะกินผักเยอะๆอะถ้าคนอย่างแม่คือแบบอ่ะเราพูดง่ายเนาะเราเป็นลูกชาวเกษตรกรบ้านนอกอะไม่มีอะไรที่จะกินเป็น healthy clean อะแม่ปรับอาหารการกินยังไงจากปกติแม่กิน
อืม แม่ปกติแม่ชอบกินของทอดเนาะตอนนี้แม่งดเลยไม่กินเลย
ไม่กินของทอด
ของทอดหยุดเลยแล้วก็จะกินแต่ปิ้งย่าง
อืม
ต้มตุ๋น
อืม
แค่นี้แหละแล้วก็จะกินแต่ปลากับไข่เป็นหลักอย่างอื่นไม่กิน
อ่า อ๋อ ปรับเลยใช่ไหม
หมูไก่ไม่กินเลย
อ่ะตอนแรกเราจะบอกนะขออนุญาตแฉไม่ได้เค็มไม่ได้ทอดอย่างเดียวแกรู้ไหมบ้านฉันทำยังไงคุณแม่ทอดปลาเสร็จเอาผงชูผงเขาเรียกอะไร
ลดเลย ผงรสดี
ผงรสดีเพื่อความอร่อยแล้วเนื้อเทแล้วจึงนึกก็งงว่าแม่เททำไมแม่ชอบแม่ชอบแม่มันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เป็นคนกินผักเยอะมากนะแม่กินผักแบบชอบแซวแม่ว่าเหมือนช้างอ่ะกินผักทีนึงอ่ะกินเยอะมากคือกินผักเยอะแต่ว่าคือแต่ก่อนเนี่ยมีพฤติกรรมกินของทอดเนาะแล้วกิน
อืม อื
ปลาทอดนู่นนี่นั่นต้ม
ทุกอย่างจะทอดหมด
ต้มนู่นนี่นั่นแล้วก็คือมันไม่ดีอ่ะทุกคนแล้วก็คือเราบอกแม่อยู่ว่าแม่ระวังโรคไตเพราะว่าคืออย่างที่เราบอกตลอดว่าคนไทยอ่ะจริงๆคนที่เสี่ยงเป็นโรคไตอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการกินอาหารเสริมนะคนที่เสี่ยงเป็นโรคไตเนี่ยเกิดจากการกินเค็มแบบทุกวันนี้ร้านอาหารทั่วไปเขาก็ใส่น้ำปลาใส่เกลืออยู่แล้วก็ต้องระวังเนาะอันนี้คือแม่เราก็ปรับหมดเลยแล้วก็อ่ะหนึ่งเลยคือไม่
อืม อืม ไม่เค็มด้วย
เค็มด้วยไม่ปรุง
อืมไม่เค็ม ไม่ปรุง
ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวนะอ่ะงดทอดเลยนะทุกคนจำไว้คือหนึ่งงดทอด
งดทอดเลยไม่ใช้เลยแบบ
ลดงด ไม่ใช้
ปกติเนี่ยโหเช้ามามีละทอดปลาทอดไข่ คือทุกอย่างต้องทอดเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ได้ใช้เลย
โอเคแล้วก็ไม่ใช้อ๋อเลิกเนื้อหมูกับเนื้อไก่เนาะ
อืมอืมไม่กินเลย
นะถึกจากแต่ก่อนเลยนี่คนติดหมูติดไก่ <laughs> เลิกได้นะทุกคนคือเดี๋ยวเราจะถามนาทีอีกทีนึงว่าแบบว่าใช้เวลายังไงแต่เราอยากจะบอกมาเสริมเพิ่มเติมว่าจริงๆในเนื้อหมูกับเนื้อไก่อย่างที่หนูบอกแม่อะจริงๆเนื้อไก่โอเคนะ
อืม
แต่ว่าแต่ถ้าไก่เลี้ยงอ่ะมันก็ไม่โอเคฟาร์มอ่ะมันไม่ได้เหมือนไก่สมัยก่อนนะแล้วก็ถ้าเนื้อหมูเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสารอักเสบเนาะหรือว่าสารเนื้อแดงอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้มันเร่งเนาะมันเป็นอุตสาหกรรมเนาะมันเราเร่งกันเจริญเติบโตไอยาพวกนั้นที่ใช้เร่งอ่ะสุดท้ายมันก็จะเหลือตกมาที่เราเหมือนกันแล้วก็มันก็เป็นสารอักเสบเนาะก็จะไม่ดีด้วยแก่ง่ายเป็นโรคต่างๆของน้าถึกเดี๋ยวให้น้าถึกพูดเติมเพิ่มเติมว่าจากปกติอ่ะ
ไม่กิน อ่า อืม อืม
บ้านเรามีวัฒนธรรมการกินข้าวดึก
อืม
กินเสร็จแล้วนอน
ใช่
เราก็เลยให้นะปรับใหม่เขาเรียกว่าทำ
อืม IF
IF คือการอดอาหารเขาเรียกว่ากินเป็นช่วงเวลาของน้าถึกทำ
อืม
IF กี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงถึง 5 โมงเย็น
มื้อแรกคือ7 โมงเนาะเพราะว่าบ้านเราตื่นแต่เช้านะทุกคนตี
อืม
5เนาะ6 โมงบางครั้งนะคะต้องเอารถออกไปทำกระทรวงเกษตรก็เลยต้องกินเช้าก็คือ7 โมงนะคะแล้วก็คือ5 โมงอยากถามว่าช่วงแรกเป็นไง <laughs> ช่วงแรกเป็นไงแบบเมาส์หน่อยว่าช่วงแรกกว่าจะทำได้
โอ้ หิวทรมานเหมือนกันนะ
<laughs> รู้สึกไงอ่ะ
<laughs> โอ้ โอ้แทบจะป่วยเหมือนกันแหละอาการออกเลยเหมือน
แต่นี่ก็ปกตินะ
เอ๊ะแม่เป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าหรือท้องแม่ออกอาการอืม
แต่น้าถึกทนได้ใช่ไหมแม่บอกว่าน้าถึกเก่งมากทนได้
เออรู้สึกมีวินัยมากแต่แม่นี่ยังแบบ อืมรู้สึกเหมือนยังมีแอบหลอยๆอยู่ อืม
ก็สำหรับคนแบบเริ่มต้นแรกๆนะเราอยากจะทุกคนบอกว่าไม่ต้องไปเคร่งครัดมากค่อยๆเริ่มเนาะแบบว่าคือปรับจากเวลาจากปกติถ้ากินดึกมากก็เหลือสักไม่เกิน6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อยๆปรับลดลงมา
อืม
จากมันเยอะเราก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะแบบ ใช่ใช่อ๋อบอกเทคนิคเลยบอกเทคนิค
จากเราเคยกินเต็มชามนี่ก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยลดลงมา
คนค่อย ทุกคนนะถึกลดเยอะมากนะตอนแรกคือเอาจริงๆไหมคือเราอ่ะไม่อยู่บ้านเราเป็นคนไม่อยู่บ้านเนาะอย่างที่เรารู้เราก็โทรมาถามแม่บอกว่ามีอะไรจะบอกอะไรเงี้ยนะถึกลดแล้ว10 โลนี่แบบจริงเหรอแม่คือเอาจริงๆนะเราแบบว่าเคยคิดไว้ว่าไม่น่าจะทำได้อะเอาจริงๆคือดูถูกไว้มากเลยคือแบบฉันไม่เคยเห็นทำได้สักทีอะไรเงี้ยก็คือไม่น่าจะทำได้เนาะแล้วทำได้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะเขาจะได้ไม่ป่วยด้วยแล้วก็ไปตรวจมาล่าสุดค่าต่างๆก็ดีขึ้นเนาะค่าเลือดดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม หมดใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปต้องไปตรวจต่อเพราะว่ายังไงก็ต้อง follow up เพราะว่าหมอกังวลว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเบาหวานขึ้นตาไหมมีอะไรกับตาไหมนะคะพรุ่งนี้แล้วก็หนูว่าจะอ๋อถามแล้วอันเนี้ยเสริมเพิ่มเติมปกติกินผักเยอะไหมไม่ค่อยกินมะ
อ่า เยอะ
กินเยอะขึ้นไหม
คือช่วงนี้ไม่กินอยู่นะ
อ๋อ
เออแต่ว่าบางทีเรายุ่ง เออเราก็ไม่ค่อยได้กินแต่ว่า
มันไม่หาง่ายเนาะค่ะ
จะ เน้นแต่เนื้อปลากับไข่
โอเคโอเคแล้วก็ข้าวเราเปลี่ยนข้าวกัน
อ่า อ่าใช่
สิ่งสำคัญเลยไม่กินข้าวขาวแล้วกินเป็นข้าว
ใช่ใช่ ใช่ ข้าวกล้อง
กล้องกับไรซ์เบอร์รี่
แล้วก็ไรเบอรี่อ่า
ทุกคนข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ดียังไงเราอธิบายสั้นๆก็คือพวกนี้มันมีไฟเบอร์ข้างในเนาะเวลามันกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปดูดซับน้ำตาล
อืม แล้วจะกินได้น้อยลงเยอะ
อิ่มเคี้ยวยากบางอัน
<laughs> เคี้ยว
<laughs> เคี้ยวยาก
เคี้ยวกว่าจะละเอียดเคี้ยวเคี้ยวนานแล้วจะหนึบแบบเออมันทำให้เออเราเคี้ยวไปได้นานกว่าจะนี่เราก็รู้สึกอิ่มไปเรื่อยเออ
จะอิ่มง่าย แต่ว่ามันมีข้อดีนะ
ปกติเคยกินข้าวเยอะจริงๆแหละแต่เหลือน้อยน้อยมาก
อ๋อ ใช่ บ้านเราทำข้าวกันเองด้วยแล้วถ้าข้าวขาวทุกคนมันหอมมันอร่อยเอาจริงๆคือบ้านเราอ่ะคือแบบข้าวใหม่นิ่มอ่ะอร่อยคือแบบทุกวันนี้ยังติดใจแบบเราเกี่ยวข้าวกันเองแบบ
มันนิ่ม
อืม
กันเองตลอดเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาคือข้อดีของข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันมีวิตามินเขาเรียกว่าวิตามิน B รวมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อวิตามิน B เพิ่มก็ได้เนาะแล้วก็เปลี่ยนข้าวจำกัดเวลาไม่กินหมูไม่กินไก่กินน้อยลงแล้วก็
ใช่ อืม
มีวิตามินแต่อันเนี้ยคือไม่ได้มาขายของนะแต่ว่าน่าจะกินวิตามินอะไรบ้างนะหนูบังคับอะ
อืม อืมฮึ ของแบงค์แหละ
ก็คืออะโมนิกทุกอัน
ฮาร์โมนิกโรสซิงค์ตอนกลางคืนก็กินแม็ก
แม็กไนท์อ๋ออันเนี้ยคือแต่จริงๆอยากบังคับทุกคนกินเราขายของมาตั้งแต่ม.6
อ่า
ที่บ้านไม่กินเลยงงเหมือนกัน
<laughs>
คือเรามีเป็นหมื่นกระปุกอะทุกคนสต็อกทีหลายล้านอะไม่กินงงเหมือนกันทำไมไม่กินคือพวกนี้มันดีเนาะแต่ว่าเราอะเดี๋ยวไว้ใครอยากสนใจค่อยไปดูรีวิวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่หนูให้แม่กินก็คือวิตามิน B รวม
ใช่
อันนี้ขาดไม่ได้เพราะว่า
ใช่
B รวมอะทุกคนมันจะไปช่วยในเรื่องของการย่อยน้ำตาลแม่แล้วก็ย่อยไขมันย่อยคาร์โบไฮเดรตก็ประมาณนี้อ๋อแม่ออกกำลังกายกันด้วยใช่ไหมมีช่วงไหนบ้างปั่นจักรยาน
อืม ใช่ ปั่นจักรยาน
แต่ไม่ได้ทุกวันใช่ไหม
ช่วงแรกอะทุกวันอยู่
เดือนหนึ่งอะ
เออเดือนหนึ่งอะแต่ตอนนี้งานเยอะ
ก็เลย
เลยไม่ได้ปั่น
ได้โอเคแต่อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆออกกำลังกายอ่ะมันก็ประมาณแค่
อืม
20-30% ออกได้เพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนาะ
อ่า ค่ะ
เมื่อเขามีงานวิจัย support เหมือนกันว่าถ้าคนแก่เขากล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยโตเขาเรียกแก่ลงอ่ะกระดูกจะไม่พรุน
อืม
มันเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนกระดูกมันคือเสาเข็มใช่ไหมแม่
อืม
การที่เราจะทำให้เสาเข็มมันแข็งแรงมันต้องมีปูนฉาบมันใช่ไหมกล้ามเนื้อเราก็เหมือนปูนฉาบมันดีๆอ่ะนั่นแหละ
แล้วก็นะถึงนี่งดของหวานเลยนะ
อ๋องดของหวานเลยเหรอ
อ่าไม่กินขนมเลยแต่ปกตินี่
ต้องมีของหวาน
ขนมหวานจะต้องมีทุกเย็น
แต่
อย่างน้อยจะต้อง
เราอยากจะบอกทุกคนว่าอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งก็ยังได้
ชื่นใจอะไรเงี้ย เออแต่นี่ไม่ได้กินเลย
บางมาไม่ได้ตังค์เลย
เออเอาบังมาขายโรตีอ่ะไม่มาเลยเออไม่ได้เราไม่กินเลยช่วงนี้
<laughs> แล้วก็จะมีรถ อดกินนะคะ โอเค เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาลุ้นกันนะคะอาจจะต้องโทรมาเพราะเดี๋ยวเราไปอยู่ต่างประเทศว่าแบบเดือนหน้าจะลดลงได้อีกไหมค่าต่างๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก็ฝากติดตามนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ข้อมูลเรื่องการลดน้ำหนักอันนี้คือการปรับได้ง่ายมากคือเราอ่ะพยายามจะทำคลิปของเราพอทำไปแล้วอ่ะหนูทำคลิปของหนูแล้วหนูถ่ายอาหารที่หนูกินดูแล้วมีคนมาว่าใครจะไปกินได้มีแต่อาหารแพงๆนี่ก็เลยมาให้ดูว่า
อืม อ๋อ ไม่จำเป็นต้อง
เฮ้ยมันทำได้มันไม่จำเป็นต้องแพง
ไม่จำเป็นต้องกินอาหารใช่
แต่กินน้อยลงจริงๆนะ
อืม
ก็อาการก็ปกติ
อยู่ได้ไหมอาถามคำหนึ่งเลยกินน้อยลงแล้วอยู่ได้ไหมทั้งวัน
ได้เออ
ได้แล้วไม่ค่อยปวดหลังปวดเอวด้วยนะ
เออ
เฮ้ยเห็นไหม
เบาตัว
ตามที่อาจารย์หนูบอกจริงๆมัน
มันเบาตัว
แล้ว
กินได้น้อยมันยิ่งดี
แล้วดีอีกอย่างหนึ่งโอ้ตังเหลือกว่าเดิม
ค่ะ
จากเคยที่เดินได้แค่ไม่ไกลแค่100
<laughs> เฮ้ยอันนี้เลย
เมตร
อืม
เดี๋ยวนี้เดินได้เป็นกิโล
อืม
โอ้ยเนี่ยทุกคนเราอยากให้ทุกคนมา
ไม่ค่อยเหนื่อยหรอก
ประหยัดด้วยเงิน
มาก ประหยัดจริงๆประหยัดจริงๆ
ปกติไปตลาดนัดเนี่ยโอ้โหเดินนี่เห็นอะไรอยากซื้ออยากซื้อทุกวันนี้เอ๊ะกูจะซื้ออะไรวะ
กิน เหลือเงินเก็บ
ทุกวันนี้ก็หิ้ว
ซื้อไม่ถูก
แต่ปลากลับบ้าน
เออซื้อแต่ปลาเพราะไข่ไม่เฉียบไม่เฉียบเลี้ยง
<laughs> เออ แต่ว่าหนูเพิ่มเติมว่าถ้าสมมติวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะบอกว่าถ้าสมมติวันหนึ่งแม่เบื่อแม่หาวัน
เออ
cheat day เขาเรียกว่า cheat day เนาะใน 1สัปดาห์แม่จะกินอะไรก็ได้ตามที่แม่เคยกินใน1วันนะกินอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองอ่ะเหมือนให้รางวัลตัวเองฉันทำได้นะมันจะได้ไม่เครียดบางคนเครียดไง
อืม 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 อืมโอ้ไม่เครียดนะ
บางคนเครียดไปเออ
ไม่เครียดปกติ
<laughs> มีความสุขด้วย
คนโตใช่คนโตเขาจะไม่ค่อยเครียดแต่ว่า
<laughs> ลดหุ่นเออ
ถ้าเด็กวัยรุ่นอย่างพวกหนูจะแบบรู้สึกอาหารที่คือบ้านเรามันไม่ได้มีอาหารหลากหลายคนที่อยู่ในเมืองเขาแบบเดี๋ยวนี้อาหารมันเยอะเนาะ
อืม อ๋อ อืม
เขาก็จะแบบอุ้ยกินอันนั้นไม่ได้กินนี้ไม่ได้รู้สึกไม่มีความสุขอะเอาจริงๆอะเรา
อืม
ไปตลาดนัดก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้ว
เออด้วยนี่
ไปห้างก็ไม่รู้ซื้ออะไร
แม่เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวมันจะซื้ออะไรวะแล้วเดี๋ยวนี้ก็เลยฝากคนงานซื้อไม่ไปซื้อเองไม่ไปตลาดเอง
อืม อืม อ๋อมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณหนูให้แม่กินโปรไบโอติกคามูชะ
เออ นั่นแหละตอนแรกที่แม่เริ่มลดน่ะแม่คิดว่า
อันนี้ดีมาก
กระเพาะแม่ตอนแรกนะแม่คิดในใจว่ามันเกี่ยวกับเออมันไม่ใช่มันมีเชื้อรา
แต่ของแม่เป็น SIBO เดี๋ยวมาอธิบาย SIBO กับ SIFO ให้ฟังนะคะแม่เป็นเชื้อรานี่
อืม ในมัน
คือมันไม่อยู่ควรที่จะอยู่อ่ะจริงๆมันต้องไปอยู่ตรงลำไส้แต่มันกระแดะขึ้นมาอยู่ตรงลำไส้เล็กและกระเพาะอาหารมันก็เลยมีการเลอท้องอืดท้องเฟ้อจะตายนะคะ
อ่า อ่า เออมันแน่น
เดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาให้ข้อมูลวันนี้ก็บ๊ายบายมีคำถามอะไรก็ฝากมานะคะเดี๋ยวไว้มาถามแม่ว่าปรับยังไงเดี๋ยววันหน้ามาแชร์อาหารกัน
จ้ะ
โอ้ยดีใจ <laughs> เราจะได้ไม่ป่วย ลด15 กิโลแค่เปลี่ยนการกินเปลี่ยนอาหารทำได้จริงๆหรอทำได้นะทุกคนแต่ว่าแม่มีภาพ before after ปะ ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาแปะให้ทุกคนดูแต่ว่าแม่น่าจะถ่ายไว้ที่หลังเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแม่ถ่ายเลยนะว่า before after อะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะว่าคือเช้าอ่ะเปลี่ยนอาหารเนี่ยกินอะไรบ้างบางคนก็ถามว่ากินปลาอะไรคือแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่าปลาอะไรแต่ว่าแนะนำว่าอ่ะถ้าซีเรียสนะเจาะลึกเลยนะกินปลาตัวเล็กกินปลาแถวบ้านเรานี่อาหารพื้นบ้านเนาะปลาทับทิมปลานู่นปลานี่นะคะถ้าสมมติถามว่าปลาแซลมอนมันดีไหมมันดีนะครับแต่ว่าปลาแซลมอนปลาทูน่าหรือปลาที่มันใหญ่มากๆอ่ะจำไว้ที่ปลาที่มันมีขนาดใหญ่มากๆมันจะมีเขาเรียกว่าโลหะหนักในนั้นนะคะยิ่งตัวที่มันใหญ่มากๆมันก็จะสะสมพิษในนั้นเนาะโลหะหนักปลอดเอยต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้แซลมอนที่เรากินมันเป็นแซลมอนเลี้ยงมันไม่เหมือนแซลมอนธรรมชาตินะทุกคนเหมือนไก่อะถ้าเรากินไก่เลี้ยงมันคือไก่ที่อ้วนไก่ที่ปรับปรุงสายพันธุ์มีไขมันมีสารปฏิชีวนะสารเร่งโตต่างๆเนาะแซลมอนก็เหมือนกันเลยเราก็กินอาหารกินต่างๆแต่ถ้ากินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติจำไว้เลยนะคะง่ายที่สุดเลยกินอะไรที่เป็นธรรมชาติกินอะไรพื้นๆบ้านๆกินอะไรที่ Original ตั้งแต่ดั้งเดิมกลับมาแบบยุคดึกดำบรรพ์ยุคแบบตายายของเรากินแบบนั้นนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์ของเราเนี่ยมันยังมียีนหรือว่าโครโมโซมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าคือมันยังเป็นยุคที่เป็นมนุษย์ถ้ำอยู่อะทุกคน เราต้องทำให้มันสอดคล้อง แค่โลกใบนี้มันเจริญไปเร็วมากๆเจริญแบบเร็วมากๆ มันเลยทำให้มนุษย์เนี่ย mutate คือการกลายพันธุ์ไม่ทันเนาะ แล้วทุกวันนี้อาหารน่ะมันมาหลากหลายแบบเยอะมากๆเนาะ การกินอุตสาหกรรมอาหารมันเข้ามามันทำให้เราอ้วนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราไปให้ดูอาหารแบบง่ายมากที่บ้านเราก็แม่ก็จะมีไข่ตุ๋นเนาะบ่อยๆ ไข่ตุ๋นนะคะ ทุกคนแล้วก็ผักต้ม แต่ว่าแนะนำว่าผักสดก็จะดีกว่า แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งทุกคนชอบลืมกันคือเขาเรียกว่าหัวเผือกหัวมันอะต้ม อันนี้จะมีไฟเบอร์ด้วยนะทุกคน ก็คือมันจะมีพวกใยอาหารทำให้เราอิ่มได้ง่าย แล้วก็ อ๋อแม่จะแพ็คของใช่ไหม แพ็คได้แพ็คได้ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ เราจะบอกว่าอะไรนะ ข้าวนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือการเปลี่ยนข้าวเนาะ เป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แม่บอกว่ากลัวหาว่าโม้ก็เลยให้มาดู อันนี้น้ำพริกสุดโปรดของคุณยายนะคะ คือเรากลับมาบ้านทุกครั้งก็คือต้องกิน เนี่ยผักต้มไข่ต้มไข่ตุ๋นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะมีปลาดุกอบไว้อยู่ ปลาก็จะอบแบบนี้นะคะ ในตู้อบเนาะ เอาจริงๆ ถ้าใครเบื่อไปทำตามใน YouTube ได้นะ แต่แม่เราเป็นคนที่เราส่งให้ดูแล้วแหละ แต่แม่เป็นคนไม่ทำตาม <laughs> ถ้าไม่ทำตาม คือจริงๆ เดี๋ยวนี้ YouTube มันเยอะมากเลยนะ Facebook หรือว่าเพจอาหารเขาก็มาทำอาหารที่เป็นอาหารคลีนอาหารสุขภาพนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าคนมีเวลาก็ทำแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาแค่ปรับข้าว อยากจะบอกเลยให้เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะทำ IF กับปรับข้าวทำ IF คืออย่ากินดึกกินไม่เกิน5โมง6โมงนะคะสำหรับคนที่นอนเร็ว บ้านเราเป็นคนนอนเร็วนะแม่เนาะไม่เกิน4-5ทุ่มบางวันถ้ามีงานเยอะเที่ยงคืนนะคะบ้านเราจะเป็นคนแบบไม่ทำงานทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยก็คือจะเหนื่อยกันก็จะนอนเร็ว แนะนำว่าถ้าใครนอนเร็วนอน3ทุ่ม4-5ทุ่มคุณห้ามกินข้าวดึก กินแค่ไม่เกิน5โมงถึง6โมงเย็นนะคะ มื้อเช้าเริ่มต้นประมาณ7ถึง8โมงเช้านะคะ อย่าเริ่มมากกว่านั้นเนาะแล้วก็กาแฟนะคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดบางคนกินกาแฟผงกาแฟซอง มันยังมีพวกน้ำตาลและครีมเทียมแม่ได้เปลี่ยนกาแฟปะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนกาแฟ
ดำแล้วก็
เห็นไหม
ผึ้งหน่อย
เห็นไหมทุกคนแต่ก่อนบ้านเราจะติดกาแฟ 3 in 1 มาแม่เราติดมาหูหลายปีแล้วตั้งแต่หนูอยู่ม.6 อ่ะเออหนูก็กินกันมาตลอด 3 4 5 ปีอะทุกคนคือเราให้แม่ปรับใหม่หมดเลยนะคะ ปรับทุกอย่างเพราะว่าคือแต่ก่อนอะข้อเสียของกาแฟที่มันเป็น 3 in 1 มันจะมีครีมเทียมด้วย บางยี่ห้อก็เหมือนใส่อยู่มั้งไม่แน่ใจแต่ว่าตอนเนี้ยมันถ้าเป็นมาการีนมันไม่ถูกกฎหมายแล้วเนาะเออแต่ว่าครีมเทียมไม่แน่ใจว่ายังถูกกฎหมายไหมเราต้องไปศึกษากฎหมาย แต่อยากจะบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นกาแฟดำหรืออเมริกาโน่นะคะ แม่หนูซื้อมาให้แม่ชงเองป่ะหรือว่ายังไง
อ๋อตอนที่หนูซื้อมาให้น่ะหมดแล้วตอนนี้แม่ซื้อเป็นผงกาแฟดำ
อ๋อ
ธรรมดาเนี่ย
กาแฟดำแต่เป็นชง โอเคโอเค
เออชงเอา
โอเค มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะโปรไบโอติก อันนี้ซื้อของเกาหลีนะคะ พิมพ์ว่าจุลินทรีย์ที่ดีหรือว่าโปรไบโอติก เดี๋ยวเราจะพิมพ์ภาษาอังกฤษตรงนี้ให้สำหรับคนที่โตเนาะ คือเราเข้าใจบางคนอ่ะเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษมาก เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ให้ แล้วก็เอาไป search ในแอปส้มได้นะคะ โปรไบโอติกซื้อแบบนี้ได้ อันนี้เป็นแบบซองนะคะ ฉีกใส่ปาก หรือจะซื้อที่เรียกว่าคอมบูชา นี่คือคอมบูชา คอมบูชาคือน้ำหมักนะทุกคน เดี๋ยวเราแปะวิดีโอไว้ให้ คนแก่สามารถเปิดแคปเนี่ยสะกด stop ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วเอาไปเปิดใน YouTube ตามได้เลย คือคอมบูชาเนี่ยเราสามารถหมักได้เองได้ด้วยนะ คือถ้าสมมติคนแก่ที่เขาไม่มีกิจกรรมอะไรทำอ่ะทำอยู่บ้านหมัก อยากจะบอกว่าคอมบูชาเป็นอะไรที่ยากมาก ต้องคนที่รักและคอมบูชาเป็นอะไรที่ยากมาก ต้องคนที่รักและเคารพมันจริงๆ เพราะมันคือโปรไบโอติก มันคือสิ่งมีชีวิต ถ้าเราไม่ใส่ใจมันไม่อร่อยเลยเนาะแม่เนาะ คือเราพยายามทำกันแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะทุกคน เราทำไว้อยู่ที่บ้าน แล้วไม่อร่อยเลย กินไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งแม่ไม่มีเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจไม่มีเวลานะคะ ไปเอาเป็นน้ำ apple cider เลยอะแล้วคือมันมีจุลินทรีย์ที่ดี แล้วอยากจะบอกว่าถ้าทำแบบนั้นได้มันประหยัด เอาเสาวรสมาใส่ได้ เอาสตรอเบอรี่มาใส่ได้ เอา cinnamon มาใส่ได้ เอามิ้นท์หรือว่าสะระแหน่มาใส่ได้นะคะ เอาผลไม้มา mix ได้หมดเลย แล้วเราเป็นคนที่ชอบกินคอมบูชามาก คอมบูชาที่อร่อยสำหรับเราคือเกาะเต่า อร่อยมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาก็ไปซื้อในแอปส้มพิมพ์คำว่าคอมบูชานะคะ KOMBUCHA นะคะ ของทีเซนนะคะ มีหลายรสมากเลย รสที่อร่อย มีราสเบอรี่ สับปะรด เลมอนนะคะ อันนี้ก็จะอร่อยเนาะ ยี่ห้อนี้ดีดีแบบดีมากๆเลย แล้วก็อร่อยกินแทนน้ำ ใครที่ติดน้ำอัดลม ใครที่ติดน้ำหวาน คือตัวนี้มันซ่าด้วย เหมือนได้กินน้ำอัดลมเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ยี่ห้อนี้เหมือนไม่ใส่น้ำตาลนะ ก็ดีมากๆอ่ะ ใครที่ติดน้ำอัดลมควรเปลี่ยนมากินคอมบูชานะคะ รับรองว่าคุณผอมแน่นอนเนาะ แล้วก็อาหารเสริมที่ขาดไม่ได้ที่เราบอกคือวิตามิน B รวมนะคะ B รวมตัวนี้เนาะ ไปซื้อในแอปส้มได้เลย แคปนะคะ เขียนว่า B50 B50 เท่านั้นนะ ต้อง B50 ซื้อกินทุกวันนะคะ พร้อมมื้ออาหาร ส่วนอันอื่นๆอ่ะ อันนี้ก็คือเราขายเอง เราก็ไม่อยากจะพูดมาก เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวจะหาว่าแบบ เฮ้ย SatangBank มาขายของหรือเปล่า คืออ่ะ ไอส่วนที่เนี่ย ที่เราขายอ่ะ มันไม่ได้ช่วยให้ผอมไง มันไม่มีตัวไหนช่วยให้ผอม มันไม่ใช่สารลดน้ำหนัก แล้วเราอยากจะบอกทุกคนว่า ตั้งแต่เราเรียนมานะ สารลดน้ำหนักเป็นร้อยชนิด เป็นพันชนิดนะ เราเรียนกับอาจารย์แพทย์ศาสตราจารย์ทั้งนั้น ด็อกเตอร์ทั้งนั้น เอกราชมหิดลจุฬา โอ้โห มอธุรกิจบัณฑิต เจ้าของคลินิก เราเรียนมาฟังตรงนี้นะ ไม่มีสารเสริมอาหารตัวไหนช่วยลดน้ำหนักได้แบบจริงจังในระยะยาว มีแค่ช่วยเป็นตัวช่วยที่ดี และช่วยในระยะสั้น เกือบทุกชนิด ทุกวันนี้ที่คนซื้ออาหารเสริมในเน็ตกันอะ คุณเสียเงินเปล่านะ ถ้าคุณมีเงินคุณก็อันนี้ขออนุญาตเหยียดและขออนุญาตด่าเลยแบบเหน็บแนมนิดนึงคือแบบถ้าคุณมีเงินคุณอยากจะซื้อก็คือซื้อไปเลยได้เลย แต่ว่ามันไม่จำเป็นอะเรากล้าพูดเลย แล้วเราก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าแม่เรากับน้าเราอะไม่ได้ใช้สารลดน้ำหนักเลย ก็ลดได้ แค่ปรับการกินและเข้าใจมัน แล้วก็อยากจะบอกว่า เดี๋ยวไอ้5ตัวเนี่ยเดี๋ยวปัดขวาไปรีวิวตั้งหากนะเดี๋ยวเรารีวิวตั้งหากเนาะว่าตัวไหนมันมีคือดีอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักนะคะ ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันช่วยแค่ร่างกายทำงานได้ปกติ ถ้าทำงานปกติการลดน้ำหนักมันก็ดีขึ้นแค่นั้นเองเนาะแต่มันไม่ได้ช่วยแบบอุ้ยเร่งเผาผลาญกำจัดไขมันบล็อกแป้งไม่มีนะจ๊ะการบล็อกแป้งง่ายๆก็คือกินพวกไฟเบอร์นั่นแหละกินข้าวกล้องพวกนู่นนี่นั่นนะคะก็จะทำให้เราอิ่มง่ายได้นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการทำนะทุกคน คือบางคนแบบอุ้ยยังทำไม่ได้เลยคอมเมนต์มาเนาะเมื่อไหร่จะเริ่มได้เริ่มเลยทำเลย คือแบบไม่ใช่ว่าแม่เราเป็นคนที่แบบเพิ่งมาแบบเป็นกำลังใจดีนะ คือก่อนหน้านี้กี่ปีอะที่เราบ่นมาคิดดูเราเรียนมหาลัยประมาณ 2-3 ปีหลังเนี่ยเรากลับมาบ้านตลอดก็จะบ่นแม่เมื่อไหร่คือ 2-3 ปีอะจนตอนนี้ก็คือแบบว่าเหมือนเขาแบบหันหัวที่จะทำจริงๆจังๆเพราะว่าเรื่องสุขภาพอะเขาก็ทำได้ก็เลยอยากจะพูดนะว่าถ้าคุณตั้งใจอะที่จะทำอะยังไงก็ทำได้เนาะมีอะไรจะฝากคนดูไหมแม่ สำหรับคนที่อยากทำไม่ได้
ทำได้ทุกคนแหละ ทำได้
มีคนชมแม่ด้วยว่าแม่หน้าสวยจังนี่ทุกคนเราอยากจะให้ดู ขออนุญาตแอบให้ดูเย้ นี่นะถึกนี่นะถึกนะคะดาราญี่ปุ่นเกาหลีจ้าเดี๋ยวแม่ฉันนี่แต่นี่คือน้องสาวของแม่อีกทีนึงนะคะเขาบอกว่าหน้าหนูเหมือนแม่ซึ่งหนูศัลยกรรมมา <laughs> น้องสาวของแม่นะคะแม่จริงๆเสียชีวิตแล้วนะจ๊ะอีกอย่างนะคะก็คือการปรับเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะก็คือพวกเนื้อแดงนะคะมันมีสารเร่งเนื้อแดงเนาะและสารก่อการอักเสบนะคะคือพูดง่ายเลยในเนื้อหมูเนื้อวัวต่างๆนะคะนอกจากจะทำให้โลกร้อนแล้วนะคะยังมีสารที่ก่อมะเร็ง สารก่อมะเร็งนะคือการก่อมะเร็งเนี่ยคือการเพิ่มความเสี่ยงคุณกินมากๆสะสมนานๆแก่เข้าคุณก็เป็นมะเร็งแน่นอนนะคะแล้วก็ไก่เองเนี่ยถ้าเป็นไก่บ้านไก่อะไรเงี้ยโอเคเลยแต่ถ้าเป็นไก่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะคือทุกอันมันมีสารก่อมะเร็งหมดแหละแต่พยายามกินให้มันน้อยกินให้มันพอดีนะคะ ปลาบางชนิดก็มีเหมือนกันเนาะเราก็ต้องไประวังการย่างการอบเงี้ยก็มีอย่างเช่นเมื่อกี้ปลาดุกอบมันก็มีแต่ว่าถ้าเรากินผักเข้าไปกินอะไรที่ดีเข้าไปมันก็จะไปหักล้างกันได้อยู่นะคะแล้วก็กินอาหารเสริมที่ดีมันก็จะไปหักล้างกันได้แล้วก็อย่างนึงอยากจะชวนทุกคนมาวีแกนวีแกนคือไม่การไม่กินเนื้อสัตว์เลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังเดี๋ยวนี้มันมีเต้าหู้หลากหลายชนิดเนาะที่ตอนนั้นหนูเอาเต้าหู้มาทำให้แม่ทำเนาะเหมือนเนื้อหมูมากแล้วก็อร่อยด้วยวีแกนดีต่อร่างกายมากๆนะทุกคนแล้ววีแกนเนี่ยทดแทนร่างกายได้มีงานวิจัย support มีนักกีฬาเขาเอาไปใช้นะกินโปรตีนจากพืชอะสามารถออกกำลังกายและแข่งได้ด้วยนะคะแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีกว่ามากๆๆๆๆๆเลยแล้วก็ดีต่อโลกใบนี้เพราะว่าวีแกนเนี่ยจะไม่ค่อยปล่อยพวกก๊าซที่มาเป็นเรือนกระจกนะคะแล้วก็ทำให้ทรัพยากรของเราไม่ใช้เยอะจนเกินไป เนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ โลกเราเนี่ยจะแปรตอนนี้มันก็แปรปรวนแล้วแหละ อย่างที่เห็นตอนนี้หน้าหนาวควรจะหนาวก็ไม่หนาวนะคะ เราต้องหันมากินวีแกนกันนะคะทุกคน ไม่ต้องกินตลอดทุกวันก็ได้อะปรับอย่างเราก็ปรับเป็นบางวัน ลดน้ำหนักยังไงให้ได้ 15 กิโลนะคะ ภายใน 2 เดือนนะคะ ก็คือ 1 เลยคือเปลี่ยนข้าวนะคะ จากปกติกินข้าวขาวก็มากินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ซะ อันนี้ก็ไปดูคลิปต่างๆ ได้ว่ามันมีดียังไงนะคะ 2 นะคะทำ IF นะคะ ก็คือเริ่มกินข้าวมื้อแรกคือ 7 โมงเช้านะคะ หรือว่า 8 โมงเช้า มื้อสุดท้ายห้ามเกิน 5 โมงเย็นนะคะ มันคือการ IF IF มีหลายวิธีก็ไปศึกษากันได้ หรือว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าว เรื่อง IF แต่ละข้อก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเต็มๆให้ทุกคนฟังอีกทีนึงนะคะ 2 เมื่อกี้ 2 ไปแล้วเนาะ1คืออะไรคะจำได้ไหม <laughs> 1คือเปลี่ยนข้าวเนาะ2คือทำ IF นะคะ กินอาหารจำกัดเวลานะคะ 3 นะคะ ไม่กินของทอดของมันนะคะไม่กินของทอดเลยนะคะ4นะคะ คือไม่กินหมูและไม่กินเนื้อไก่นะคะ กินปลาเนาะกินผักมากขึ้นนะคะ กินเนื้อปลากินไข่นะคะ แต่ถามว่าไก่และหมูมันมีบ้างไหมก็มีบ้าง แต่ว่าไม่ได้กินบ่อยเหมือนทุกวัน ไม่ได้กินบ่อยทุกมื้อนะคะ แนะนำว่าสำหรับคนที่ยังติดหมูติดไก่อยู่แนะนำให้เป็นสัปดาห์ละครั้งถึง2ครั้งพอนะคะ หรือวันละแค่1ครั้งก็พอเนาะ มื้ออื่นให้กินเป็นไข่ปลากุ้งนะคะ อาหารที่มันเป็นอาหารตัวเล็กๆ กินได้ทั้งตัวเนาะพวกกุ้งเล็กๆปลาเล็กๆเนี่ยกินได้นะคะ หรือว่า พวกเต้าหู้นะคะ อะไรที่เป็นอาหารวีแกนลองพิมพ์อาหารคลีนอาหารวีแกนดูก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันเนาะต่อมานะคะ เพิ่มในเรื่องของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้นะคะโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ น้ำหมักคอมบูชาทำเองได้หรือว่าจะสั่งได้นะคะ ก็ปัดได้เนาะแล้วก็ต่อไปกินวิตามิน B รวมนะคะ ข้อที่ 6 กินวิตามิน B รวม ข้อที่ 7 มีออกกำลังกายบ้างปั่นจักรยานนะคะ สัปดาห์หนึ่งมีเดือนหนึ่งทำทุกวันเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็สัปดาห์ละครั้งนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ทำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการกินมากกว่านะคะที่8นะคะ เปลี่ยนเป็นกาแฟดำนะคะ จากกาแฟนมให้กลายเป็นกาแฟดำซะ ข้อที่9นะคะก็คือกินแมกไนท์หรือว่ากินเมลาโทนินก่อนนอนทุกวัน อันนี้ไปดูคลิปรีวิวได้แมกไนท์เราขายเองนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองนอนหลับได้สนิทเนาะแล้วก็นอนก่อน4 ทุ่ม การนอนก่อน4 ทุ่มเนี่ยดีต่อในเรื่องของ growth hormone นะคะ growth hormone จะหลั่งช่วง4 ทุ่มถึงตี 2นะคะ เราก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องนี้แล้วลองไปดูกันได้นะคะ เมื่อ growth hormone หลั่งนะคะ growth hormone เนี่ยมันมีข้อดีในช่วงคนที่เป็นหนุ่มสาวหรือว่าช่วงแบบถ้าเป็นเด็กเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต แต่ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวนะคะ และคนแก่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูเด็กนะคะเฮ้ยถ้าแกนอนเกิดคือพูดง่ายนอนก่อน4 ทุ่มคุณจะผอมลง มีตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน ข้อที่ 10 นะคะ กินน้ำเปล่าให้มากขึ้นนะคะ 1-2 ลิตรต่อวัน ถ้าออกแดดนะคะ หรือว่าทำ activity ที่มี เหงื่อเยอะก็กินมากเลย 2-3 ลิตร วิธีการจิบจิบได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ข้อที่ 11 นะคะ ถ้าหิวนะคะ ให้กินโซดามะนาว โซดาเสาวรสนะคะ ซื้อโซดามานะคะ ใส่ผลไม้เข้าไป กินคอมบูชาแทนได้นะคะ ไม่กินน้ำหวานเนาะ แล้วก็ไม่กินขนมหวานนะคะ ไม่กินขนมหวานเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่ 12 นะคะ ก็คือในเรื่องของการกินผักผลไม้ที่ไม่หวานมากนะคะ ผักผลไม้ไม่หวานมาก ฝรั่งนะคะ แอปเปิลนะคะ แล้วก็มีสับปะรดอะไรที่มันไม่ค่อยหวานนะคะ สาลี่ได้นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆเนาะ แล้วก็ 13 นะคะสำหรับที่น้าเรากินนะคะ ก็จะมีตัวที่เราขายเนาะเป็นพรีไบโอติกเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่ดี เป็นเหมือนผักรวมอัดเม็ดนะคะ แล้วก็อันนี้กินก่อนนอนเนาะ อันนี้เราก็กินเหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของผิวนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวนะคะ จริงๆมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวแหละ มันก็มีอย่างอื่นอีก เดี๋ยวเราจะรีวิวไว้ อันนี้คือตัวแม็กไนท์ที่ช่วยในเรื่องของการนอนนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ก็ปัดขวาไปดูรีวิวได้นะคะ คือเราไม่อยากแบบพูดมากก็จะหาว่าเอ้ยเรามารีวิว เพราะว่าไอ้ตัวพวกนั้นนะมันไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักลด การที่เราจะน้ำหนักลดได้คือหนึ่งเลย เราต้องตั้งใจกับมันจริง ๆ ตั้งใจว่าฉันจะทำแล้วก็ต้องทำเลย ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเดี๋ยวมื้ออื่นทำทำคือทำเลยทำตอนนี้เลยทำวันนี้เลย อย่างเช่นดูคลิปอยู่ นอนก็คือต้องนอนวันนี้เลย เริ่มเลยนะคะ ถ้าไม่เริ่มก็นั่นแหละอย่างที่เราบอกนะคะ ไม่เริ่มวันนี้ก็คือมันต้องเริ่มอะเหมือน Atomic Habit คือทำไปเล็กน้อยเนาะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนิสัยนะคะ อย่างเช่น เริ่มจากการแบบ แบบเขี่ยข้าวครึ่งนึงก่อนเปลี่ยนมื้ออาหาร ค่อยๆ เริ่มจากทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันจะอยู่ได้ยาวนานกว่านะคะ หรือว่าถ้าใครเริ่มจากหักดิบได้เลย มันก็จะดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีวินัยนะคะ แค่นั้นเองเนาะโอเค อาหารเสริมเป็นตัวช่วยนะคะ